โอ้ยเสียงแหบมหาเสน่ห์แหบออกงานแล้วนะคะแม่แม่ แหบเพราะว่า มีอาหารอยู่ข้างหน้านะคะทำได้ทุกอย่างนะคะดูขออะไรคำหมื่นโอ้ยคุณแม่เอาอีกแล้วนะคะแค่แวะมาหาวันนี้คำหมื่นไม่หมานคุณแม่ก็ได้มาเมตตาแบงค์สีเทาแล้วนะคะแม่แม่โอ้ยขอบคุณคุณแม่ โอ้มีของฝากพ่อควานด้วยนะคะแม่แม่กอดอาอยากกอด
เอากอดด้วยกอด
กอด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 
กอดสูงกับมึงกอด
สวัสดีค่ะสวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกท่านนะคะ ตอนนี้คือ
ตอนนี้ เราออกจากที่พักนะครับ
เราออกจากที่พักแล้วนะคะที่พักช่วงตอนกลางวันนะคะแม่เราจะทำงานช่วงเย็นนะคะ
เรา
นี่นะคะ
คุณแม่สุวรรณีมาหานะครับ
คุณแม่สุวรรณีนะคะท่านมาหาควานโต้งนะคะแม่แม่มาหาเจ๊หมื่นนะคะ
เพราะว่าบนหาหลายรอบแล้ว
วนขับรถวนไปวนมาหาเราหลายรอบแล้วนะคะมาลุ้นด้วยกันนะคะแม่ว่าจะหากันเจอหรือเปล่านะคะ
เรามาพักในป่านะครับ
เราพาพักในป่าแม่แม่อาจจะหาเราไม่เจอนะคะ
ผมส่งพิกัดให้แล้วแต่ว่าทำไมไม่เจอกัน
ทำไมไม่เจอ เน็ตไม่ดีหรือเปล่าคุณตู้ นี่นะคะคุณแม่สุวรรณีนะคะก็ได้หาคำหมื่นเจอแล้วนะคะแม่แม่ นี่นะคะ หาจนเจอนะคะแม่แม่ สวัสดีค่ะ <laughs> นี่นะคะ ท่านบอกว่าขับรถกลับไปกลับมานะคะหาไม่เจอ GPS พาหลงทางนะคะแม่แม่โอ้ดูขนนะคะ ดูขนของฝากมาให้คำหมื่นเยอะแยะเลยนะคะเป็นกล้วยของโปรดคำหมื่นอีกแล้วคำหมื่นบอกหวานปากแน่เลยนี่นะคะ เมื่อวานท่านก็ได้ส่งคะแนนมาให้ควานโต้งวันนี้ท่านก็ได้มาหาคำหมื่นจนเจอนะคะก็ต้องกราบขอบพระคุณท่านมากๆนะคะที่รักและเอ็นดูครอบครัวคำหมื่นนะคะ นี่นะคะ โอ้ยของโปรดคำหมื่นแคนตาลูป นี่นะคะแม่แม่ นี่นะคะ เยอะแยะไปหมดเลยนะคะท่านรู้อีกว่าของโปรดคำหมื่นนะคะแม่แม่วันนี้คำหมื่นหวานปากแน่เลย ดูนะคะเจ๊อ้วนของเราก็รู้หน้าที่มากนะคะแม่แม่รีบลงจากรถนะคะ ของโปรดมาแล้วนะคะดูมีชำเลืองมองด้วยลงรถก่อนคำหมื่นลงรถก่อนเดี๋ยวได้กินนะคะ เดี๋ยวได้กินเดี๋ยวได้กินนะคะ โอ้ มีข้าวด้วย <laughs> โอ้ขอบคุณคุณแม่มากๆเลยนะคะแม่แม่ไม่ได้รักแค่คำหมื่นนะคะรักควานช้างนะคะ นี่นะคะ ได้ทั้งข้าวมาฝากด้วยนะคะ นะคะดูนะคะ นะคะมีข้าวมาฝากคำหมื่นด้วยนะคะแม่แม่ แล้วก็ฝากควานด้วยของโปรดมีนะคะมาดูกันนะคะ อุ้ยคำหมื่นหวานปากแน่เลย หิวแล้วหิวแล้วขอชิมดูหน่อยขอชิมดูหน่อย คุณแม่ใจดีนะคะแม่แม่ สวยทั้งกายอุ้ยดูคำหมื่นมันรู้งานมากเลยรู้ว่ามีแม่แม่ FC มาหายังไงก็ต้องได้กินของหวานของอร่อยแน่เลยนะคะ
น้ำเที่ยงกับเที่ยงได้เลย
นะคะ นะคะ
สวัสดีค่ะก่อนเร็วเสียง ด่าก่อนเสียงดัง
โอ้ยเสียงแหบมหาเสน่ห์แหบออกงานแล้วนะคะแม่แม่ แหบเพราะว่า มีอาหารอยู่ข้างหน้านะคะทำได้ทุกอย่างนะคะดูขออะไรคำหมื่นโอ้ยคุณแม่เอาอีกแล้วนะคะแค่แวะมาหาวันนี้คำหมื่นไม่หมานคุณแม่ก็ได้มาเมตตาแบงค์สีเทาแล้วนะคะแม่แม่โอ้ยขอบคุณคุณแม่ โอ้มีของฝากพ่อควานด้วยนะคะแม่แม่
ขอบคุณหลายๆครับผม
ควานโต้งเอาแหวนเงินงาฝากคุณแม่หน่อย น้องไพเองไม่มีอะไรจะฝากนะคะแม่แม่ท่านมาหาให้ทั้งคะแนนมอบทั้งอาหารมาให้คำหมื่นนะคะแถมได้ของโปรดคำหมื่นด้วยนะคะแม่แม่แคนตาลูปของโปรดที่คำหมื่นชอบนะคะจ้าก่อน โอ้
ผมมาตั้งแต่พูน
มาอยู่ข้างคุณบ่ใกล้ๆแล้วมาพี่เลย
ครับ ผมก็เลย
ก็สมบุกสมบันแท้
โอ้สู่หลายครับผม
นะคะวันนี้ไม่หมานนะคะแม่แม่มาเจอแม่พระนะคะแม่แม่แม่พระมาโปรดนะคะได้มาโปรดอาหารแล้วก็โปรดทั้งคะแนนนะคะแม่แม่ นะคะ วันนี้ที่ควันโต้งไม่ได้ลงคลิปเพราะว่าไม่อยากจะเอ่ยเลยนะคะแม่แม่ เงียบมากนะคะแม้แต่คำหมื่นเองก็แทบที่จะไม่ทานข้าวเหนียวสักปั้นเลยนะคะวันนี้นะคะ จนช่วงเย็นที่เรากำลังจะทำงานนะคะคุณแม่วันนี้ท่านก็ได้มาหาคำหมื่นคำหมื่นบอกโอ้ยแม่พระมาโปรดจริงๆนะคะ
อยากจะมากอดนะอยากจะมากอด
อยากมากอดนะเอ้ยกอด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 ดูคำหมื่นบอกกอดนานๆเลยค่ะแม่แม่กอดนานๆเลย กอดอุ้ยดูไม่อยากให้ไปด้วยจะกอดไว้ด้วยนะคะเพราะว่ารู้นะคะเวลามีแม่แม่ FC มาหา นะคะ คำหมื่นเองก็ชอบนะคะเพราะว่ามีแม่แม่มาหาแม่แม่ก็ต้องมีผลไม้มาฝากนะคะ มองตามแคนตาลูปคนต้อง <laughs> ไม่มีใครแย่งคำหมื่นหรอก
สมบัติ ลงกันลงน้ำกันแล้วไม่ได้เอาหนู
<laughs> คุณแม่บอกว่ามากับน้องหมานะคะ ไม่มีเพื่อนมาด้วยนะคะ
ตัวข้างล่างนิดนึง
หาจนเจอนะคะ คำว่าเดี๋ยวรีบมากรีบมากอะกอดกอดกอดอะอย่ากอด
เอาไปทางนี้ครับผม ทั้งขวานะครับ เอากอดดิกอด
อะกอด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 
กอดสูงกับมือกอด
หนึ่งสองสาม
กอดดิกอดกับมือกอดดิกอดดิกอดแน่นกอดสูง
หลาเมื่อยบ่มันเนี่ย
เออ
หลาเมื่อยบ่
นี่นะคะ เราไม่ได้ไปบ้านคุณแม่นะคะ แต่คุณแม่ก็มาหาเราเองนะคะแม่แม่โอ้ขอบคุณนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ วันนี้ก็เป็นอีกวันที่เราหาคะแนนไม่หมานนะคะ
บ่
เอาโลดนะครับเหมือนเลยเหมือนเลยครับ
นะคะคำหมื่นบอกว่า
น้ำไม่พอ
<laughs>
น้ำ
นะคะ
ก็แค่เขาจะบ้างไปเอาดีกันหน้า
คำหมื่นคงบอกว่ากราบขอบพระคุณคุณแม่มากๆเลยนะคะ
มันอยู่บ่ไกลเนาะขึ้นผม
แม่จะคุณไปอยู่บ่ไกล
อยู่บ่ไกลผมอยู่ใกล้ๆกันเองแต่ว่ามื้อเช้าผม
มันคำน่ะนะนี่มันคือแม่กับคนจะขับรถ
ครับ
ค่ะ
ว่ามื้อเช้าผมอยู่ใกล้ๆแต่มันหน่อยก็คือว่าได้ไกลมาก
ท่านบอกว่าควานโต้งจะไป
สอบขอไปสว่างคนไปเอานี่
บ้านหนองหลวงหรือเปล่าเราบอกว่าเราไม่ได้ไปเพราะว่ามีน้องช้างไปหลายเชือกแล้วนะคะ เราไม่ได้ไปท่านก็เลยมาหาเองเลยนะคะแม่นะคะ ยืนกินหลับตาฟินๆนะคะ ของโปรดนะคะแม่โอ้ยชื่นใจมาก
ทาง ที่แรกทางแดงจะออกเป็นเสื้อฟ้านี่ครับผม
มันมา
นะคะ
แต่ว่ามันเป็นปลาหยาปลาหยาครับ
ดู
ครอบครัว
ขอสองลูกเลยทีละสองลูกเลยคำหมื่นเบาๆเบาๆไม่มีใครแย่งเบาๆ
ใส่ที่หน้า
ทานเบาๆ
ผมก็ว่าจะผมมาอยู่ไกลอยู่ผมก็ว่า
โอ้ยมันมาตั้งใจมากแม่ไป
ขวัญโต้งคิดว่าคุณแม่จะไม่มาระยะทางมันก็ไกลพอสมควรนะคะแต่ท่านบอกว่าท่านตั้งใจที่จะมาแล้วนะคะแม่
แม่ไปแกมือไปออกไปก็ตั้งใจแล้ว บัดนี้สิห้างออกไปสนุก
นะคะ ท่านบอก ดีใจนะคะแม่เจ๊อ้วนของเราดีใจมากกว่านะคะแม่ ดูสายตา
เนี่ยเราท่องละผมหาคำพูดรอฟังรถ
สายตาฟินมากนะคะ
อ้อมแม่คนก็ได้รอดเลย
อันนี้เราท่องเลยอะไรผมเอาเข้าไปได้สร้างเข้าไป
เออคนก็งง มันก็บ้าเลย
เป็นค่ารอดก็ได้สร้างกัน
มันบ้าแล้วค่ะคนทำแบบ
นะคะ กอดกอดกอดเจ๊อ้วนบอก ถ้ามีอาหารของโปรดแบบนี้คำหมื่นบอกกอดทั้งวันก็ได้ค่ะแม่แม่
สบายครับ
มีอีกไหมคนโต้งมีอีกไหม
คุณแม่ป้ามาทำผิดเลยครับเดี๋ยวให้
ยังเหลือเยอะนะคะแม่แม่
ไม่อยู่ไม่ไร
ผลไม้ยังเหลือเยอะยังไม่หมดนะคะใจสำคัญจากแม่ FC นะคะแม่แม่วันที่เราเงียบเหงาวันที่เราเหนื่อยล้าก็คอยมี พ่อพระแม่พระคอยอยู่เคียงข้างนะคะ
โอ้ยเป่าเป่าท่านให้กันดอกที่ได้
นะคะ
แม่นี่
ไปกับบ่ทนจังหวัดอยู่บ้าน
ยังกับไม่พอดีใจแล้ว
นะคะ
ไปกับบ่ทนตกจังหวัดอยู่บ้านเลยบ่ได้เป่า
นะคะ เราไม่มีอะไรจะฝากนะคะ เราจะมีของฝากนะคะ เป็นแหวนขนหางช้างไม่ให้บูชานะคะนี่เป็นของฝากนะคะ
ผม ล่องตัวมึงครับผม ครับล่องตัวมึงของฝากผม
นี่นะคะให้คุณแม่ใส่ดูว่าใส่ได้ไหมนิ้วเล็กใช่ไหมคนตรง
บอแต่บอเล็กดอกตะกี้เล็กกูนี้ถ้าเราเรียก
ไหน ใส่ได้บอ
พอดีเนาะ
พอดีนะคะ
แต่เขาใส่ใส่หนึ่งใส่
มักเที่ยวไหนถนัดใส่ได้หมดเลยครับ
นี่นะคะเราไม่มีอะไรจะฝากนะคะเราก็
ขอดู
มีขนหางช้างแหวนงาช้างนะคะ
คุณแม่มาถ่ายรูปผม จะภาพเนี่ย
ฝากไว้นะคะแม่ๆ
มาถ่ายรูปผมจะภาพเนี่ย
ก็จะประมาณนี้นะคะ
ผมจะภาพ
ขอบคุณความรักความเมตตาจากท่านนะคะที่ได้มาโปรดของเราจริงๆนะคะมาโปรด
ฟังพี่ก็ได้ครับคุณแม่ฟัง
ทั้งควานช้างทั้ง
ถ่ายรูปหน่อยบนสูงกอดสูงกอด
หนึ่งสองสาม
นี่กอด โอเคครับ
นะคะ <laughs> คำหมื่นทำไมวันนี้สั่งง่ายมากเลยนะคะแม่ๆกอดกอดกอด <laughs> สงสัยบอกมีของโปรดนะคะแม่ก็เลยสั่งง่ายนะคะสำหรับคำหมื่นนะคะ โอ้ยสุดท้ายก็ได้มาเจอกันจริงๆนะคะ